สวัสดีครับ ผมพีคจาก SiamEnzoAutoCar นะครับผมรถมือ สองคัดสภาพคุณภาพเกรด A วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูรถครับ คันนี้คือ ISUZU D-MAX SPACE CAB หนึ่งจุดเก้า S ปี สิบเก้า นะครับ คันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับต้อนรับปีใหม่ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะฮะในปีนี้ฮะราคาเดิมอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ ลดลงเหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผมผ่อนเพียงเริ่มต้นเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองฮะพร้อมดอกเบี้ยพิเศษครับอยู่ที่ สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับยังไม่พอครับเรายังมีแถมในเรื่องของ warranty หลังการขายกับลูกค้าทุกท่านด้วยนะฮะสองปี สองหมื่น กิโลเมตรแถมในเรื่องของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ฟรีอีกหนึ่งปีเต็มครับเราใช้ทีมงานของ One Two Car Inspection เข้ามาตรวจสอบคุณภาพรถทุกคันที่ร้านของเราเป็นที่เรียบร้อยครับรับรองว่าได้รถคุณภาพเกรด A อย่างแน่นอนครับผมทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเดินดูตัวรถนี้ฮะรอบๆคันของ D-MAX Space Cab ตัวนี้ฮะไฟหน้าตัวที่เราเห็นตัวนี้ครับเป็น Multi Reflector นะครับผมมีไฟหน้ามีไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านหน้าตัวนี้ให้ ในส่วนของด้านข้างนะครับผมที่เราจะเห็นนะฮะก็คือตัวไฟเลี้ยวที่ติดกับประตูด้านข้างมาให้ด้วยตรงนี้นะครับผมที่จับมือตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเป็นสีดำนะฮะตัดกับสีขาวนะครับล้อนะฮะเป็นล้อแม็กนะฮะที่แต่งมาให้แบบเรียบร้อย ส่วนกระบะด้านหลังนะครับที่จับเป็นโครเมียมด้านหลังนะฮะเป็นกระบะขาวๆล้วนๆเนียนๆสวยๆแบบนี้นะฮะมาให้เพื่อนๆพร้อมใช้งานกัน ส่วนด้านหลังก็มีไฟท้ายนะฮะผมมีไฟเบรกมีไฟเลี้ยวด้านหลังทุกอย่างให้ลูกค้ามาเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว มาดูในส่วนของด้านข้างของตัวรถคันนี้บ้างนะครับตัว cab ตัวนี้ฮะรถคันนี้มันสามารถที่จะเปิด cab แบบนี้ได้ทำให้ภายในนะฮะดูกว้างขึ้นนะครับผมจะเข้าพาเพื่อนๆไปดูด้านในกัน ว่าด้านในของตัวรถคันนี้มีอะไรบ้างคันนี้เนี่ยเป็นรถเกียร์ธรรมดาที่เอาไว้ใช้งาน เอาไปทำเงินต่างๆ ได้ รถเนี่ยราคาเนี่ยถูกลงมาเนี่ยเยอะมากๆนะครับจาก สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เหลือ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ประมาณนะฮะ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ซึ่งราคาไม่ได้สูงนะครับราคาถูกมาก แล้วรถคันนี้ฮะไม่ใช้งานไปเพียงแค่ หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองคอนโซลกลางเป็นวิทยุเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับฟังเพลงแอร์ปรับตรงนี้ครับไม่แยกซ้ายขวานะฮะเป็นแอร์ปรับรวมเกียร์ manual ธรรมดาตรงนี้ช่องจุดบุหรี่ตรงนี้ก็มีให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนประตูสามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้ฝั่งคนขับตรงนี้ หนึ่ง จุด แล้วก็ฝั่งคนนั่งตรงนี้อีก หนึ่ง จุดสมุดคู่มือมีให้ลูกค้าพร้อมแถมในเรื่องของตัวโครงสร้างรถต่างๆนะครับเราก็ได้รับประกันจากทีมงาน One Two Car Inspection มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วรถคันนี้นะครับตรวจสอบมาได้รับคุณภาพเกรด A อย่างที่แน่นอนทีนี้มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับด้านหลังที่ผมเปิด cab ให้ดูเมื่อสักครู่เนาะฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้เช่นกันเบาะเนี่ยจะเป็นตีตุ๊กแกมันสามารถยกขึ้นได้พับเก็บได้นะครับแบบนี้เลย พื้นที่ภายในเนี่ยมันไม่ได้แคบมากมายครับบอกเลยว่ามันสบายมากๆครับพื้นที่มันก็ยังกว้างมากๆอยู่เหมือนกันคอนโซลกลางก็ที่พักแขนก็มีให้มาทุกอย่างเพียบพร้อมหมดแล้ว ใครที่สนใจนะครับผมสามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้ที่SiamEnzoAutoCarของเรา ติดกับถนนกาญจนาภิเษกเยื้องเดอะมอลล์บางแคลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดทีมงานของเรานะสามารถที่จะวิดีโอคอลให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูรถได้นะครับว่าคันไหนเป็นยังไงสภาพยังไงคุยแบบจริง ๆ ตอบแบบตรงๆนะครับตรงนี้ลูกค้ามั่นใจได้แน่นอน แล้วเรื่องการเซ็นไฟแนนซ์ครับเรามีบริการเจัดไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงที่นะครับ แล้วก็รถคันนี้นะฮะสามารถจะส่งให้ลูกค้าจนถึงหน้าบ้านเลย ใครสนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ ห้า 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 เก้า สอง และแน่นอนครับลูกค้าทุกท่านอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเราไว้ด้วยนะครับผมมีช่องทาง YouTube มี Facebook TikTok นะครับผมห้ามพลาดครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะฮะสำหรับวันนี้ขอขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในครั้งหน้าสวัสดีครับ